มาครับ เราจะมารีวิวการลิงก์กล่อง E C U ให้เจอกับกุญแจนะครับ รถคันนี้เป็น Suzuki Swift นะครับ รถลูกค้าอุบัติเหตุมาเปลี่ยนกล่อง E C U นะครับ อ่า ไม่สามารถสตาร์ทติดได้นะครับนี่ นี่คือกล่องใหม่นะครับ เปลี่ยนกล่อง E C U เสร็จแล้วกุญแจกับรถจะไม่สามารถสตาร์ทติดได้นะครับ เวลาเปลี่ยนกล่องใหม่ ก็ต้องมามีการ ลิงก์ให้หากันเจอก่อน สังเกตว่าไฟระบบ Security กระพริบกระพริบอยู่เงี้ยครับ รถจะไม่สามารถสตาร์ทติดได้นะครับ on ได้ รีโมทกดได้ทุกอย่างนะครับ เราก็จะทำการ contact รถให้หากันเจอกับ กุญแจนะครับ สักครู่จะรีวิวภาค สอง ให้ดูนะครับ อี พี สอง ขอบคุณครับ มาครับหลังจาก อี พี สอง หลังจากที่เรารีวิวมานะครับ ก่อนหน้านี้รถสตาร์ทไม่ติดเนื่องจากว่ารถเกิดอุบัติเหตุนะครับ เปลี่ยนกล่อง E C U มานะครับกุญแจกับรถหากันไม่เจอ หลังจากที่เราโปรแกรมนะครับ ตัวระบบ ตัวกล่องแล้วก็กุญแจหากันเจอแล้วเราจะทดสอบก่อนส่งมอบนะครับ ตัวนี้กุญแจที่เราโปรแกรมเรียบร้อยนะครับ กดข้างนอกนะครับ ล็อก กดล็อก touch ได้ปกติครับ touch ได้นะครับนะ touch อีกทีหนึ่งล็อก ล็อก touch อีกทีหนึ่งเปิดมา test สตาร์ทกันเมื่อกี้ไฟกุญแจระบบสีเขียวค้างพิบพิบพิบนะครับ มาแล้วกดอ่าสั่งเข้ามากด ไอ จี อาร์ ได้เลยนะเรียบร้อย เครื่องฟิตสตาร์ทติดแน่นอนนะครับ ระบบไฟสีเขียวหายไปเรียบร้อยนะครับ ก็ทำให้รถนั้นสตาร์ทติดเป็นที่เรียบร้อย ขอบคุณครับ